ร่างกายของเราเนี่ยสามารถขายได้ทุกส่วนนะคะอย่างปอดเนี่ยขายได้300,000หัวใจเนี่ย600,000กว่า เส้นเลือดกับกระดูกเนี่ยนะคะ ขายได้ประมาณสัก 50,000นะคะเลือดของเราเนี่ยลิตรละ 20,000นะคะ ช่วงแบบว่าแก้วตานะคะช่วงแบบแก้วตาเปลือกตาแก้วตาเนี่ยนะคะขายได้600,000แต่หีเนี่ย 1,500 1,500ยังต่อเลยอีดอกคุณลูกค้าคะเรามาเพิ่มมูลค่าหีกันดีกว่าเรามาเพิ่มมูลค่าหีกัน
เรื่องหีอย่าไปต่อเขานะลุง
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000ถ้าเรียกอา ลดมา5,000
600คุยละ1,200บอกว่า
แต่มึงเย็ดกูไปแล้ว
ถ้าเสร็จเร็วเนี่ยขอเบิ้ลนะก็คุยกันอย่างในไลน์เนี่ยผมก็เลยมาเพราะผมเจอคนแบบนี้หลายคนแล้วผมตีหม้อพี่ผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยว คุยกันว่า1,200รอบหนึ่ง
ถ้าเสร็จเร็วอ่ะขอเบิ้ล
ขอเบิ้ล
อยู่ภายในเวลา40 นาที ได้ แต่นี่ผมจะเบิ้ลนะ
แล้วพี่จะเบิ้ลเขาเท่าไหร่
ก็จะเบิ้ลไง
ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ไม่ใช่พันอ่านได้อ่าน ก่อนจะมาคุยรายละเอียดแล้วเพราะผมเคยเจอแบบนี้มาแล้ว
ถ้าจะเบิ้ลก็คือต้องจ่ายเพิ่มไง
ที่ 6 นาทีเหรอพี่ เนี่ย
จริงๆแล้วจริงๆเขาก็เขียนว่าน้ำหนึ่งใช่ไหม ในนั้น
ก็คุยกันแล้วในไลน์คุยกันในไลน์แล้ว
จริงๆถ้าพี่จะเบิ้ลพี่ก็ต้องจ่ายเขาเพิ่ม
ไม่ถ้า2 นาที2 นาที3 นาทีอย่างเงี้ยผมก็คุยแล้ว
อะไร2 นาที3 นาทีอะไร ถ้าเบิ้ลมึงต้องจ่ายเพิ่มกว่า500
ดู ไปแจ้งตำรวจไปแค่นั้นน่ะ
แจ้งตำรวจอะไร
แจ้งตำรวจไปดิก็นี่ไงขึ้นราคานี่ไง
แจ้งตำรวจอะไร
จ่ายตังค์เขา
ก็นี่
ไม่
ก่อน
600
ได้ ไม่ได้
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000ถ้าเรียกอา ลดมา5,000